มีให้อาหารปลาด้วยนะ นี่ อาหารปลา กันก่อนนะว่าเขาเป็นอาหารอะไรเป็นอาหารแบบบอกไว้ว่าอาหารเนี่ยใช้น้ำมันทอดเปลี่ยนใหม่ทุกวันไม่ใส่ผงชูรสและใช้น้ำมันเอ้ยใช้น้ำมะนาวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้เมนูเด็ดที่เขาบอกว่าเขาถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยนะ โอ้เมื่อปีหกหนึ่ง เมนูที่เขาทำถวาย พระเทพ เมนูแนะนำ มีกาแฟ ราคาไม่แพงนะเนี่ย ไม่ถึงร้อย โอ้ยเครื่องดื่มเยอะแยะเลย อ่าข้ามไปดูเมนูอาหารอาหารทานเล่นแต่หนักท้อง ขนมปังหน้าหมู คุ้นเคยกันไหมข้าวตังหน้าตั้ง อาหารเช้าก็มีนะคะ breakfast เป็นแบบ อเมริกัน มีข้าวต้มด้วย แบบไทยๆก็มี แล้วก็มีสเต็ก ก็คืออาหารแนวฟิวชั่น น้ำสลัดใช้น้ำมะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแกล้ม ถูกใจค่ะ คอ นั่งดื่มนั่ง drink คอ drink ทั้งหลายแหละ ฟาสต์ฟู้ดแบบลวกจิ้ม spicy สลัด ยำ โหน่าทานทั้งนั้นเลย เอาน้ำพริกมาดีกว่าสักชุดหนึ่งอะหาน้ำพริกสิ ส้มตำ ส้มตำก็มีหลากหลายเมนูมากเลย ปลาทอด ไปแบบเร็วๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้อาหารเยอะมากเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะทานอะไรดีต้องไปดูเมนูแนะนำเขาไหมอ่ะเมนูแนะนำอ่ะมีอาหารเซตแบบทานหนึ่งถึงสองคนได้นะผลไม้ของหวานโอ้น่าทานไปหมดเลยโอเค
โอ้ใหญ่ดีเนาะ
นี่บรรยากาศเรือนไทย
เดี๋ยวขอดูก่อน
เป็นบ่อที่เขาขุดเองนะเดี๋ยวสั่นกระดิ่งเรียกใช่ไหมบรรยากาศแบบว่าเป็นเรือนไทยนะแล้วนั่งอยู่ริมริมคลองซึ่งเขาขุดขึ้นมาเองทางร้านขุดขึ้นมาเองอยู่ใกล้แถวตรงมีนบุรีนี่เองนะคะเวลาจะสั่งอาหารเนี่ยต้องมีกระดิ่งนะคะกระดิ่งสั่นเขาเรียกหนูให้ปลดสั่นกระดิ่งได้ยินเสียงไหมเรียกพนักงานก็สั่นกระดิ่งเอานะคะนี่บรรยากาศเราข้างหลังเป็นเรือนไทยเห็นไหมบรรยากาศเรือนไทยน่านั่งไหมอากาศร้อนๆเนี่ยนะมานั่งขนาดตรงนี้ยังเย็นสบายเลยเนี่ยจากข้างหลังเราเป็นเรือนไทยด้านข้างเราเป็นคลองเจริญอาหารอีกแล้วสั่งไปสามอย่างเองอ่ะจริงๆเขาเมนูเขาเยอะมากไว้มาทานบ่อยๆแล้วกันใกล้บ้านแถวมีนบุรีเองตรงข้ามกับการไฟฟ้ามีนบุรีมาง่ายๆเลยค่ะไม่คิดเลยว่าบรรยากาศแบบนี้จะอยู่ใกล้ๆเรานี่เองเอาน้ำพริกปลาป่นอะไรพริกป่นป่นอะไรนะ
ป่นปลาทูนะคะ
ป่นปลาทูแล้วก็
รับเป็นผักสดหรือผักลวกดีคะ
เอาผักลวก
ครับลูก
ผัดผักนี่ตอนนี้มีผักอะไรบ้างคะ
มีมีฟักแมวใบเหลียงกะหล่ำปีผักบุ้งคะน้าแล้วก็ผัดผักรวมอะค่ะมีบรอกโคลี
ไอผักหวานไม่มีใช่ไหมคะ
ผักหวานหมดค่ะ
ผักหวานหมดงั้นเอาเป็นฟักแมวไหม
แล้วแต่เรา
ฟักแมว
แมวน้ำมันหอยนะคะใส่กุ้งไหมคะ
ค่ะ ใส่หรือไม่ใส่
แล้วแต่เรา
ใส่มาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อะไรอีก
แล้วก็น้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำแข็งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยสั่งกาแฟ
ข้าว รับข้าวไหมคะ
เอาข้าวมาจาน
ข้าวมาจานเดียวค่ะ
ข้าวมาจานเดียว
ค่ะ
เอาอย่างอื่นอีกไหม
อืมไม่เอาน้ำเปล่าแล้วแหละเดี๋ยวค่อยกินกาแฟกับขนมขนมก็ขนมหวานเขาก็มี ที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
อยู่ทุกวันจันทร์
ค่ะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันอาทิตย์ถึงแค่สี่โมงครึ่งค่ะ
อ๋อ นึกว่ามีนั่งตอนทานกลางกลางคืนเห็นมีมีอะไรเนี่ยมีกับแก้มมีอะไรนี่
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะเปิดเฉพาะกลางวัน
<laughs> นึกว่าขาย อ๋อ เฉพาะกลางวันนะคะ
ค่ะ
เอาไม่เอาอะไรกินเล่นบ้างเหรอ
กินเล่นอะไรอ่ะ นี่เขามีเหมือนเมื่อกี้บอกว่าทานเล่นละจุกอะไรอ่ะ
ขนมปังหน้าหมูข้าวตังหน้าตั้งค่ะ
อ๋อ ไม่ไหวมากหนักไป
โรตีนม
<laughs> เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ได้ค่ะ
ทั้งอ้วนทั้งราคาเขาก็หลักร้อยนะ นี่ฉันก็จะเป็นซุ้มแบบมีเรือนไทยมีซุ้มแล้วก็มีเป็นแบบอาคารแบบนั่งเล่น ไม่ใช่ กับข้างเรือนกัดเรือนไทย ยอดผักยอดฟักแม้ว กุ้งสด เขียวดูไหม ลองชิมดูสิ อืม ได้ยินเสียงไหมกรอบด้วย เขียวๆเลยยอดฟักแม้วอ่ะสดๆ เหมือนเขาปลูกเองหรือเปล่าเนี่ย นี่ อืม ฟักแม้วผัดน้ำมันหอย ผักกรอบมากอ่ะ หวานด้วย มีกุ้งมันด้วยนะ กุ้งตัวโตๆอืม อร่อย มาแล้วอีกหนึ่งเมนู นี่ ผักลวกกะหล่ำเป็นกะหล่ำนะ แล้วก็น้ำพริก พริก ลองชิมดูนะว่าน้ำพริกเขาจะรสชาติยังไง เราสั่งผักเป็นผักลวก อืม คือน้ำเยอะไปหน่อย น้ำของน้ำพริกกับเนื้อปลาทูมันจะ นั่นแหละเราจะตักออกมาแบบไม่เอาน้ำอ่ะ นะฮะ เนี่ยตักอย่างเงี้ย รสชาติกลางๆนะไม่เผ็ด ไม่เผ็ด มีไข่ต้มมาให้ด้วยเห็นไหม มีไข่ต้ม ไข่ต้ม แครอท กะหล่ำ ไอ้ผักกาด กะหล่ำอยู่นี่ ถั่วฝักยาวแล้วก็ข้าวโพด พอดีเขาจะมีมะเขือมาด้วย แต่เราบอกว่าเราไม่เอามะเขือเนี่ย เนี่ยเราก็ต้องตักแบบ ตักแบบว่าเราเอาน้ำออกอะ ถึงจะได้เนื้อ แล้วก็ทาน ไม่เผ็ด กลางๆทานได้ เด็กยังทานได้เลยอะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแกง แกงเห็ดของเรา เสิร์ฟมาแบบหม้อไฟนะ คือเรานึกว่าเป็นแกงเห็ดเหมือนต้มยำใช่ไหม ไม่ใช่นะ เป็นแกงเห็ดเหมือนแกงเปลือกอะ แต่ดูสิ จะได้มีกลิ่นปลาร้าเยอะมั้ง บางร้าน บางที่มันจะปลาร้าเยอะ แต่อันนี้ น้ำเขาจะเขียวๆอะ ไม่ได้กลิ่นปลาร้าเลยอะ ได้กลิ่นปลาแห้ง น่าจะใส่ปลาแห้งมาด้วย แล้วก็นี่ผักก็มีหลายชนิดนะคะ มีทั้งผักเห็ดนางฟ้า เห็ดหูหนู แล้วก็มีบวบ แล้วก็ใบชะอม กลมกล่อมดี อร่อย เราชอบแกงเห็ดอยู่แล้วแหละ อืม คืออาหารเขาไม่ ไม่เผ็ดนะ ไม่ขนาดแกง แกงเห็ดเนี่ยมันต้องเผ็ดใช่ไหม เผ็ดนิดนึง เนี่ยทานได้ ทานได้ทุกคนเลยอะ เหมาะสำหรับครอบครัวนะ ร้านอาหารเนี่ย เขาไม่ได้เปิดตอนเย็นนะ แต่มีเมนูกับแกล้มนะ ปิดห้าโมง อืม แกงเห็ดทานได้ง่ายๆเลยอ่ะ กลิ่นไม่ฉุนไม่แรงอะไรเลย ไม่มีกลิ่นแรงทานเหมือน เหมือนแกงปกติเลยทางภาคกลางเลยอ่ะ แต่สูตรเนี่ยเป็นของทางภาคอีสาน ไม่ใช่สูตรทางเหนือนะ ใส่ใบยะนาง แต่ว่าก็ไม่ได้อีสานจ๋าไม่มีข้าวคั่ว ก็คือน้ำใสๆอ่ะ ใส่แค่น้ำใบยะนาง ซดน้ำได้ แกงเปิดบางที่ซดน้ำไม่ได้เพราะน้ำมันจะนัวๆแบบใส่เหมือนใส่ข้าวคั่วใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใส่น้ำใสอยู่ แต่ใสแบบเขียวใบยะนางนะ อืม อร่อย เจริญอาหารอีกแล้ว งั้นลำเลยค่ะ มานั่งทานข้าวกลางวันที่บ้านสวนริมคลอง บรรยากาศริมคลองที่แรก พิกัดอยู่แถวมีนบุรีนึกว่าไปสักไกลนะ เลี้ยวแบบสุดเส้นถนนรามคำแหงอ่ะ แล้วเลี้ยวมาทางทางไปฉะเชิงเทราอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะ อยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับการไฟฟ้ามีนบุรีนะคะ หาไม่ยากแล้วไม่คิดเลยว่าจะมีร้านอาหารบรรยากาศแบบนี้อยู่ใกล้ บ้านเราอยู่ใกล้กรุงเทพไม่ต้องออกไปไกลเลยบรรยากาศริมคลองอีกแล้ว กับบ้านทรงไทยหลังเล็กๆเป็นไฮไลท์ ทำให้แบบนั่งชมวิวเจริญอาหารไปได้อีก กินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ มีอาหารปลาด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน ไป ตามนายมานั้นค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ไปกันแล้ว บ๊ายบาย